ก็แค่ลมพัดมาเธอลมเก้าวัน เสียงคนเหลือ โอ้ยเดชะอยากให้น้ำนอนน้องบอกอนุญาตให้น้องเด้อ คันอายบ่โสด น้องบ่อนุญาตให้จีบ
เรียกว่าเป็นหมอลำสาวดาวรุ่งภาคอีสานที่กำลังโด่งดังทั่วประเทศ ในฐานะปลายกนกพร ขยับชั้นเป็นนักร้องค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ แกรมมี่โกลด์และกำลังมีผลงานเพลง บ่โสดบ่อนุญาตให้จีบ ซึ่งกำลังโกยยอดวิวในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลอยู่ในเวลานี้โดยผู้สื่อข่าวไทยซุปตาร์นิวส์ได้พบสาวปลาย ขณะที่เธอมาร่วมร้องเพลงโชว์กับขบวนรถแห่ชวมิตรมิวสิกออนทัวร์ในงานบวชนาคงานหนึ่งที่บ้านดูนศาสตร์อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ซึ่งตลอดการโชว์ที่น่าจะเรียกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตเลยก็ว่าได้นั้น สาวปลายโชว์พลังเสียงใสๆในการร้องเพลง สลับกับการร่ายลีลาน่ารักน่ารัก แถมยังพูดหยอดมุกฮาๆและเป็นกันเองกับแฟนๆทุกคนที่เข้าใกล้ จนแฟนเพลงที่ได้ใกล้ชิดเธอในวันนั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลงรักความน่ารักของปลายกนกพรมากขึ้น บางคนถึงกับออกปากชมว่าสไตล์การร้องเล่นเต้นน่ารักแบบนี้ คงเป็นลูกทุ่งหมอลำดาวรุ่งที่มีอนาคตไกลแน่ๆ
เสียงคนเหลือ อะไรนะสอง พี่ชายดวงใจยอดกัน โอ้ยเดชะอยากให้น้ำนอนเด้อสงสัยไอ้ โอ้สงสัยไอ้ตั้งยึดไปเอามาแล้วผู้สาวมาไปตั้งสนองสมัยโอ้ไปฟังเป็นหนาที่นอนก่อนที่ยังเป็นหนาที่นอนก่อนที่ยังน้องว่าอยู่ที่เป็น เกี่ยวไว้มาแล้วมาแล้วทีมงานนักก่อนนัก พิเศษเอาใจคนนักก่อนนัก อาสาวติ๋งยิ้มเมื่อวานตอนนี้ฝากตอนเป็นก่อนลำเพลินเจอก็ใช่ไว้ไว้มาเก็บขอเราจะขอเจอก็ใช่ไว้ไว้มาเก็บขอเราจะขออาพวกผู้เด็กเอาเรื่อง ขอ บอกที่บอก สาวคนลำอยากได้ไหนใจดีหรือรอยังลำเมืองได้บ่รอ ได้บ่น้อยเนาะ
และในช่วงหนึ่งหลังจากเจ้าภาพแจกหมอนที่ระลึกสาวปลายถึงกับล้มตัวลง นอนร้องเพลงกันไปเลย ซึ่งผู้สื่อข่าวทราบในเวลาต่อมาว่า สาวปลายมีคิวเดินสายโชว์ร้องเพลงแน่นๆ ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเต็มที่นั่นเอง
น้องบอกอนุญาตให้น้องเด้อ ใจบ่ยังบ่ดี ใจ ว่า ที่ข้าเขาคนสาอย่าลาบ่พอ ยังต้องเสียใจ เลย เราสงสารเคยเสียงตาย มาแล้วมาเราหน่อย เรียกที่อยู่ในใจ เคยเสียงตาย มาแล้วเลย ขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะขอบคุณเจ้าภาพหลายๆจ้ะ
มีงานต่อไปแล้ว ขอบคุณนะครับ
สมมติไปก็ได้อีหลีค่ะขออนุญาตเสียงเยอะ
ทั้งนี้ปลายกนกพรเป็นสาวสวยจังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีความชอบในการเป็นหมอลำ และได้เข้าสู่วงการด้วยการเป็นนักร้องรถแห่ จากนั้นเริ่มประกวดร้องเพลงตามเวทีต่างๆ และด้วยความสามารถในการแสดงหมอลำ ทำให้เธอเดินเข้าสู่วงการเต็มตัว ด้วยการเฉิดฉายบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยของบอยสิริชัยและแอนอรดีอยู่พักใหญ่ๆด้วยความน่ารักสดใสและน้ำเสียงทรงเสน่ห์ทำให้มีพ่อยกแม่ยกต่างเทความรักให้เธอมากมาย กระทั่งเส้นทางศิลปินของเธอยังคงเติบโตขึ้น ด้วยการเข้ามาเป็นศิลปินในสังกัดแกรมมี่โกลด์และมีผลงานเพลงแรกชื่อว่าบ่โสดบ่อนุญาตให้จีบ ได้กระแสตอบรับจากแฟนๆอย่างมากมาย ซึ่งตอนนี้ยอดวิวพุ่งเกือบ ยี่สิบ ล้านวิวแล้ว